ให้ให้ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะบำบัดช่วยบริหารทั่วร่างนะคะ นั่งนั่งนอนนอนฝึกนะคะ ไม่มีท่ายืนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่น้ำหนักเยอะก็สามารถฝึกได้นะคะ เริ่มจากนอนราบนะคะ แล้วยกขาขึ้นสูงนะคะ ยกขาคู่แล้ววางค่ะ ใครรู้สึกเจ็บงอเข่าได้นะคะ ขึ้นแล้วลงนะคะ ท่านี้จะได้หน้าท้องเต็มๆเลยค่ะ ได้หลังล่างเนาะ ใครอยากได้ก้นสะโพกขาที่กระชับ หน้าท้องกระชับฝึกเลยค่ะ มือใหม่เอาสัก สิบครั้งสามเซตตรงนี้ก็ได้นะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ท่าต่อไปนะคะ เราจะทำท่าแพลงค์นะคะ มือศอกตรงกับหัวไหล่นะคะ เราแพลงค์แบบ ใช้น้ำหนักไว้ที่ศอกนะคะ ค้างไว้ห้าสิบนาที เอ้ย สิบถึงสิบห้านาทีก่อนเนาะ แพลงค์เริ่ม สะโพกไม่โด่งนะคะ ลำตัวเป็นเส้นตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าใครไม่ไหว ออปชั่นแบบง่ายเอาเข่าวางลงแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยตั้งเข่าขึ้นใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ท่าคว่ำนะคะ นอนราบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่าซูเปอร์แมนนะคะ ยกก้นยกอกขึ้นแล้วดันแขนเข้าหาด้านข้าง หนึ่ง สอง แล้วปล่อย ขึ้นลง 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 ท่านี้ได้ทุกส่วนเลยนะ ตั้งใจทำนะคะ เป็นท่าง่ายๆ แต่ว่าเมื่อยมาก ขึ้นลง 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 กลับมาตรงกลางค่ะ อย่าลืมเกร็งทุกส่วนเวลาเข้าท่านะ อีกรอบค่ะ ยกขึ้นลง ขึ้นลง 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 ทีนี้ เราจะ เอาขาไขว้กันอีกรอบแล้วเราจะ ซิทอัพลงอีกรอบนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักสักครู่ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะทุกคนอย่าเพิ่งหนีจะไปไหนนะยังอยู่ด้วยกันก่อนเนาะ ทุกคนเหนื่อยจอยก็เหนื่อยเราเหนื่อยไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เอาเริ่ม ทีนี้เรานั่งบนเสื่อนะคะ เดี๋ยววางแขน ที่สะโพกนะคะเรายกขาขึ้นลงสลับกันแบบนี้นะคะ ง่ายๆเนาะอย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะใครรู้สึกยากเกินไปวาง ขาแล้วเตะสลับแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครไหวเตะขึ้นลงสลับกัน แบบนี้ก็ได้ค่ะ สู้ๆนะทุกคน เตะเท้าด้วย ไปต่อค่ะ เตะขึ้นลง เกร็งหน้าท้องนะจ๊ะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง ต่อไป ตั้งมือเหยียดลำตัวตรงนะคะ แล้วสลับกับโลแพงนะคะ แล้วค่อยวางศอกลง แล้วขึ้น ทำวนไปนะคะ แกนกลางให้ตรงนะคะหลังให้แอนนะคะ ท่านี้ได้ลำตัวหน้าท้องเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนเหนื่อยจะรู้นะจอยก็เหนื่อยค่ะ สู้หน่อยนะ พยายามตัวนิ่งๆนะ นี่ก็พยายามอยู่ วาง เข่าลงสำหรับมือใหม่นะคะ แบบนี้ก่อนก็ได้นะช่วงแรก แล้วค่อย ตั้งขาขึ้นเมื่อพร้อมนะ ยืดขาสองข้างไปด้านหน้านะคะ ชันเข่าซ้ายขึ้นค่ะ เลื่อนส้นเท้าซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะ ชูแขนขึ้นแนบหูหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยืดเหยียดกระดูกสันหลังค่ะ มือจับเท้าได้จับ จับไม่ถึง จับหน้าแข้งได้นะคะ หายใจออกค่อยๆโน้มตัวลง ช้าๆนะคะ แล้วค้างท่าสักครู่ค่ะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ จากนั้นยกแขนขึ้น แขนแนบหูนะคะ วางมือซ้ายแนบพื้นค่ะ หายใจออกกดศอกขวาที่เข่า ซ้ายค่ะ กำหมัดขวาค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้น ออกหันหน้ามองผ่านหัวไหล่ซ้ายค่ะ กระดูกสันหลังตั้งตรงศีรษะตั้งตรงค่ะ ถ่ายเทน้ำหนักที่ศอกลงข้างเข่าหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ หายใจเข้าหันหน้ากลับค่ะ หายใจออกเอามือขวาลอด ใต้ขา แล้วหมุนข้อมือตามลายข้อต่อ ข้อมือไปวางที่ท้องแล้วเอามือซ้ายอ้อมไปจับค่ะ ค่ะ ถึงไหมเอ่ย ข้างนี้ไม่ถึง ไม่ถึงขอดเข่าไว้ได้ค่ะ หายใจเข้าบิดลำตัว คลายค่ะ สลับข้างค่ะ ชันเข่าขวาขึ้นค่ะ ชูแขนสองข้างแนบหูค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยืดกระดูกสันหลังพับตัวลงค่ะ ประสานมือที่ฝ่าเท้ายืดหลังมากๆค่ะ แล้วโน้มตัว ก้มหน้าค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ แล้วชูแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ มือขวาวางไว้ ที่พื้นค่ะ เอามือซ้ายขัดเข่าขวาค่ะ กำมือค่ะ แล้ว มองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ แล้วหายใจเข้าหันหน้ากลับค่ะ เอามือ ลอดใต้ขาค่ะ แล้วอ้อมมือไปจับ อ่า ข้างนี้ถึง ข้างเมื่อกี้ไม่ถึง บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ ข้าง ต่อไปเหยียดขาขวาไป หน้าบิดอกขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆคลายมือค่ะ ต่อไปเราจะทำ sitting spinal split นะคะ อ้อมขาซ้าย แล้วพับขาซ้ายเข้ามา ให้ใกล้ที่ก้นค่ะ แล้วพับ เท้าขวาเข้าใกล้สะโพกขวาค่ะ ส่งแขนซ้ายขัดหัวเข่าขวาค่ะ แล้วส่งแขนขวาไปด้านหลังแล้วบิดลำตัวกำหมัดค่ะ มองข้าม หัวไหล่ ขวาค่ะ แล้วศอก แขน บิดประสาน ขออภัยเมื่อกี้ผิดข้าง เอาขวาขัด เราอ้อมไปจับ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ ถ้าใครไหวส่งขาขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ แล้ว อ้อมแขนไปด้านหลังค่ะ แล้วพับวางศอกลงค่ะ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอา เท้า เท้าขวาอ้อมไปไว้ที่ที่สะโพกซ้ายนะคะ แล้วส่งแขนขึ้นหาเพดาน บิดทวิต เอา ศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวา แล้วบิดทวิตค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ยาวๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก ระนมมือ เปลี่ยนข้างค่ะ เอา เอาเข่าซ้าย พับ ส้นเท้าซ้ายไว้ใกล้สะโพกค่ะ ส่งแขนขึ้นหาเพดาน จะเข้าพนมมือ เอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้ายค่ะ บิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ และเอาพับขาซ้ายเข้าหาสะโพกขวาค่ะ ตั้งชัน เข่าขวาขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้น หายใจเข้าหายใจออกบิดเอาศอก ขวาขัดหัวเข่าซ้าย กำแขนค่ะแล้วเอาแขนซ้ายวางด้านหลังบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครไปต่อไหวนะคะเอาแขน ขวาสอดใต้ขาค่ะ แล้ววางที่สะโพกขวาค่ะ แล้วบิดเอามืออ้อมไปจันไป จับกันกับ มือที่สอดใต้ขานะคะหายใจเข้าหายใจออกบิดตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใครไปต่อไหวนะคะส่งขา ซ้ายขึ้นหาเพดานเฟลกเท้าด้วยนะคะแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายค่ะ นั่งลงทับส้นเท้า สู่ท่า Child Pose นะคะส่งแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้นหน้าวางค่ะ หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสอง สาม แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมา ทีนี้เราจะยกแขนขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นพร้อมกันนะคะไอ้ดันดันแขนขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นนะ หายใจเข้ายก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักก่อนได้นะ อ่ะทีนี้เราเริ่ม รอบสองนะ ได้กล้ามเนื้อหลังแขนด้วยนะท่านี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ท่าต่อไปนอนราบค่ะ แล้วเราจะยกลำตัวขึ้นพร้อมแทงเข่าเข้าหาอกนะคะแบบนี้นะคะ ท่านี้จะได้บริหารทุกส่วนเลยได้หน้าท้องส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างด้วยนะคะ โอเค เริ่ม ขวา ซ้าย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  เฟล็กเท้าเลยค่ะขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย สาม สอง หนึ่ง ห้าค่ะ ต่อไปเราจะทำ High Plank และ Side Step นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น plank แล้วก็ ขยับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายนี่ option แรกนะ option สองใครไหวมือและขาไปพร้อมกันเลย ขวา ซ้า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 ย ครบแล้ว ถ้าต่อไปเรานั่งลงบนเสื่อค่ะ แล้วเราจะบิดตัวไปทางซ้ายทางขวานะคะ อยากมี เอล เอส นะคะตั้งใจทำนะคะ เอามือประสานกัน แล้วบิดหน้าท้องไปทางขวาทางทางซ้ายทางขวาทางซ้ายทางขวาอันนี้ option แรกสำหรับมือใหม่เนาะ ถ้าใครไปต่อได้นะคะยกขาขึ้นจากพื้นสัก นิดหน่อยแล้วบิดค่ะ ซ้ายขวา ซ้าย ขวาเก่งหน้าท้องนะคะซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวากลับมาตรงกลาง เดี๋ยวไปต่ออีกเส้นหนึ่งนะคะ กดเนาะเป็นกลางลำตัวได้ทำงานอ่ะอีกเส้นหนึ่งซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา กลับมาตรงกลางค่ะตั้งเข่า แล้วยกขาขึ้นลงนะคะ วางศอกลง แล้ว ส่งขาขึ้นหาเพดานนะคะเราจะได้ส่วนของก้นนะคะ ยกก้นยกขึ้นข้างบนค่ะ ตั้งใจทำนะคะ ยกขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง สะโพกยังคงคว่ำอยู่นะคะ ขึ้น ลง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  ทำข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเลย วันนี้จะทำข้างซ้ายเนาะ ขึ้น ลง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  กลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ ยกขาขวาขึ้น ยกเข่าขึ้น ลง ขึ้น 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 ลง ท่านี้เพื่อก้นที่สวยกระชับนะคะ ขึ้น ลง เฟล็กเท้าด้วยนะ ขึ้น ลง เกร็งหน้าท้อง ขึ้น ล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 ง กลับมาตรงกลางค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าสุดท่าชายโพส ส่งแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุด วางหน้าผากลงได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ต่อไปนอนตะแคงข้างนะคะ เอามือวางที่ ท้ายทอยนะคะ เริ่มจากข้างไหนก่อนก็ได้นะคะ งอเข่าซ้าย เข้าหาลำตัว เหยียดเข่าขวา ออกไปค่ะ เราจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อขานะคะ เรายกขึ้นยกลงนะคะ ขาไม่ขาขวาไม่ติดพื้นนะ ยกลง ไม่ติดพื้นเห็นไหมคะ ยกขึ้น ยกลง เฟล็กเท้าด้วย เวลายก เกร็งหน้าท้อง เอามือวางไว้ที่เอวก็ได้นะคะ จะได้ง่ายขึ้น ระหว่างเข้าท่าหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆด้วยนะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ เดี๋ยวจะทำข้าง ขวาให้ดู ยกขา ซ้ายขึ้น ยกให้สูงที่สุดเท่าที่ได้นะคะ แต่ลำตัวยังคงตรงอยู่นะ ลงไม่ติดพื้นนะคะ เฟลกเท้าด้วย ท่านี้ได้ หน้าขาต้นขาสะโพกนะ ห้ามคว่ำลำตัวนะ ลำตัวเป็นเส้นตก ทำไปยิ้มไปนะจะได้ไม่เครียด ต่อไปเราจะทำแพลงค์ทวิตนะคะ ตั้งศอกอยู่ตรงกันกับหัวไหล่นะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วบิดสะโพกค่ะ ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาใครอยากได้ เอล เอส เท่านี้ช่วยได้นะคะฝึกนะคะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา กลับมาตรงกลางวางศอกเอ้ยวางเข่าค่ะ พักในท่านี้สัก สามถึงห้า รอบลมหายใจ แล้วใครจะไปต่อสัก สามถึงห้า เซตก็ได้ได้นะคะใครอยากได้ เอล เอส ต้องขยันเนาะ ไปต่อค่ะอีกเซตหนึ่งนะคะ ซ้าย ขวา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  กลับมาตรงกลางค่ะ ท่าต่อไปนะคะเราจะทำท่าเมาเทนนะคะ แล้ว แทงเข่าเข้ามาด้านข้างนะคะ เราจะทำข้าง ขวานะคะแทงเข่าไป ไปหาศอกซ้ายแล้วศอกขวา ซ้าย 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 ขวา กลับมาตรงกลางเปลี่ยนข้างค่ะ แทงค่ะ ขวาซ้าย ขวา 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 ซ้าย แทงขวาลงค่ะ นั่งลง เหยียดแขนไปด้านหน้าสู่แค่ชายโพสค่ะ ค่อยฝึกไปนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะแล้วค่อยมา ค่อยๆเพิ่มปริมาณการฝึกขึ้นในทุกๆวันนะคะอย่าเพิ่งหักโหมในครั้งแรกเดี๋ยวร่างกายระบมแล้วเราจะไม่อยากฝึกต่อเนาะเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะหวังว่าโยคะในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ